เก็บกระปูพร้อมพี่น้องนี่ อึ๊บ นี่ พี่พี่พี่น้องพี่ โอ้มีแต่ตัวงามๆนี่ เอาตัวนี้ก่อนตัวพวกมันสิไป มีแต่ตัวงามๆเลยกระปู กระปูบีน โอ้โห ปลาปลา นี่ปลาคอ เออปลาเข็ง สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าอีกคือเก่าพี่น้อง พ้อกันในวันที่ยี่สิบห้า เดือนเก้าสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง ฝนตกแห้งหา หลอกเก็บกระปูเนาะ เห็นนี่แหละพี่น้องโอ้กระปู งามขนาด หลอกเก็บตาม น้ำไหล ตามให้หน้านี่พี่น้องมันสิลองคือกันในกระปูก็ได้ ยามนี้สิหาง่าย กระปูก็ลองเพราะกระปู ปะข้ามไปพังพุ พังโตงเฮาโตงเฮามีสองพังเลยพังขางนี้มีสองอันขางนั้นมีอันหนึ่งแต่ขางนั่นแหละปลาหลายขางผู้มีอันเดียวนะเนาะ ข้ามห้วย วานนี่น้ำน้อยเดียวห้วยนี่ก็มื้อนี้ไหลบ่แห้งเพราะว่ามันน้ำห้วยพอง น้ำห้วยใหญ่อยู่เนาะ แต่เขยหล่ายังบ่ได้ลงไป นี่แหละห้วยใหญ่ก็บ่ได้ใกล้ดอก แต่ยังอยู่แถวโตงอยู่ มาเลาะเก็บกระปูก่อน ขามาก็เห็นเลยโอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ตัวน้อย เอาหมดแต่ส่วนหลายส่วนหลายมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อคุณป้า ทาง ทางไทยเนาะเพิ่นอยากได้ กระปูไปเฮ็ดกระปูดอง ตอนนี้เขยหล่ามาหาเก็บให้แล้วนี่ มันลองเด้เว้าเลยก็กระปูก็ลองคือกับ ปลานั่นแหละเนาะ อ่ะเลาะหาเบิ่ง ตาม คันนาตามน้ำล้น ส่วนหลายมันสิมี อืมน้ำล้นแนวนี้ คือบ่มีเนาะเป็นตามีเด้อคันน้ำล้นแนวนี้ หม้องนี้ล้นล้นล้น มีบ่ แต่ว่าไปลงโต่งก็หลายเลยพี่น้องเอ้ยในโต่งเราก็ได้หลายเติบเลยเนาะกระปูน่ะ หาแต่ว่าหาเก็บเพิ่มนำ นี่กระปูกระปู โอ้มีฮอดปลา กระปูพี่น้องกระปูกระปูโอ้โอ้โอ้ มีฮอดปลาพี่น้องเอ้ย นี่นี่โอ้ หลายหลายหลาย โอ้ งามงามเลย อึ๊บ หลายคักหลายคักพี่น้อง กระปูลอง บ่ได้มีแต่ปลาลองเด้กระปูลองก็มี ก็พอน้อยลอง กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องม่วนขนาดเลย มีทั้งปลาทั้งกระปู ปลานี่ ปลาโคปลาคอพี่น้องเก็บปลาปืน อ๋อคักอีหลี นี่ มันสิไหลมาตามนี่เนาะ ไต่ออกมาตามน้ำมานี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย นี่ โอ้ มีหูอีก ลิฟต์ของหู นี่เห็นหมองน้ำไหลแล้วมีโลดนี่ ตัวหนึ่ง เฮ้ย โอ้ ตัวนี้งาม บ่ บ่เฒ่าปานใด บ่ใหญ่ปานใดนี่ พอดีกระดูกอ่อน มันหมองน้ำไหลแล้วมี มันลองคือกัน มันก็ได้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง กล้องก็มั่วขนาด เก่งแท้ เก่งแท้ โอ้โอ้โอ้ จับผิดจังหวะนี่ มันหนีบ มันนี่ โอ้ เจ็บเลยน้องเอ้ย พอเพิ่นใส่มอง ปลาลงโตงก็เอา มองก็ใส่ เพิ่นว่าเพื่อมันถือเพิ่นว่า คันปลาแล่นมันก็ต้องถือเพิ่นว่า โอ้โตเนาะ ทางปลาลงโตงทางอันน่ะ ทางใส่มอง เพิ่นสิกันไว้นี่น้ำกำลังสิท่วมนี่ กำลังสิท่วมเขา อันนี้เป็นนาของป้าเนาะ ของเอื้อยพ่อเพิ่นนั่นแหละ ของพี่สาวเพิ่น น้ำมันกำลังดันเข้ามา จาก จากน้ำห้วยเนาะ น้ำห้วยก็สิอยู่หม้องนี้แหละ แล้วเพิ่นก็จั่งสิเอาปลาโต่งเข้าเมือบ้านให้เขาแม่เขาเอื้อยเพิ่นเลือก เฮาก็สิเลาะอยู่แถวนี้ให้เพิ่นใส่ไว้ เฮาก็สิเลาะยามอยู่แถวนี้เนาะ น้ำนี่เพิ่มตลอดเลย มาตลอด ท่วมเขาเขาป่าหมดเลยแถวนี้ เขาเพิ่นเองก็บ่งามปานใดเนาะ นาหว่าน บ่ค่อยได้รักษา มันเลยบ่อยากงามปานใด เดี๋ยวเพิ่นสิใส่แล้วจั่งอัน เผาให้เพิ่นเนาะเพิ่นเมื่อ จั่งก็เฮิงๆจั่งมายามกันเพิ่นยังบ่ทันออกมาเนาะเราไปหาเลาะ เก็บกระปูก่อน ส่วนหลายมันอยู่แถวหน้าโต่งนี่พี่น้องมันมารอลงโต่งกระปูก็ได้ น้ำเริ่มเริ่มลดแน่เลย นี่แต่กี้น้ำฮอบ่ไหล บัดนี้น้ำเริ่มไหลเลยโอ้ กระปูแถวโต่ง ใครแน่รถก็ได้ คันอยู่มาแล้วย้านปลาไปคันนำรถเลย ปลามันก็สิ ไปบ่ได้เนาะมันมีแต่สิเข้าโต่งอย่างเดียว นี่ นี่โอ้ตัวนี้งามๆเลย ตัวเมีย สองตัวเลยพี่น้องเฮียงกันเลย ตัวผู้ตัวนี้ ตัวนี้เด้ตัวเมียโอ้โห สองคู่หนึ่งเลยทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย นี่ผลงานเขาพี่น้องได้หลายเติบหาเก็บเอาเลย ลงลีก็หลายเติบเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาก็เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี